สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ FC วันนี้พี่ก็จะพา FC มาดูป่าอีกป่าหนึ่งนะคะ ก็อยู่ก็ไม่ไกลบ้านพี่นะคะทุกคน เพราะว่าพี่คิดว่าเมื่อ 5 หรือ 6 ปีที่แล้วน่ะ พี่เคยพาลูกมาเที่ยวที่นี่ค่ะทุกคน และพี่ก็เจอเห็ดมากมายเลยนะคะ ตอนนั้นพี่ก็ไม่ได้สนใจอะไรเนาะทุกคนเนาะ พี่ก็เลยคิดว่าพี่จะพามาดูเห็ดที่นี่ค่ะ เผื่อมันจะมีเห็ดค่ะทุกคน โอ้ย มันมีเห็ดจริงๆ ด้วยค่ะ FC นี่ Du må ikke røre. เย้ นี่ค่ะ FC Vi skal have det der først. Vi skal have den. Vi skal have pind. โอ้โห เห็ดเยอะแยะมากมายเลยค่ะ FC และมีแต่ดอกงามๆ ด้วยค่ะ FC นี่ เห็นไหม โอ้ย พี่ต้องหาไม้ก่อน ต้องหากิ่งไม้ก่อน เพราะว่ามันต้องหากิ่งไม้ใหญ่ๆ ค่ะ FC นี่มันก็เป็น blåbær เขานะคะ FC เอ้ย Hvad hedder det der? Blåbær. Blåbær ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ FC นี่ นี่สามารถที่จะกินได้ค่ะ FC นี่ นี่เห็นไหมคะนี่ ก็สามารถที่จะกินได้นะคะ มันก็จะออกเปรี้ยวๆ เนาะ แต่พี่ก็ไม่ชอบกินหรอก พี่ว่ามันเปรี้ยวค่ะ FC พี่ว่าแถวนี้มันมีเห็ดค่ะ FC นี่ และพี่ก็เจอแล้ว เดี๋ยวเรามาหาไม้เขี่ยก่อนค่ะ เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นว่ามันเป็นเห็ดอะไรนะคะ FC นี่ค่ะ FC นี่ นี่ค่ะ โอ้ย ไม้ก็ไม่ดีเลย นี่ค่ะ FC นี่ นี่เห็ดอะไรคะนี่ เห็นไหม FC นี่ โอ้ย มันกินได้ มันกินได้ เนี่ย น่าจะเอาไปให้ยายดาวนะเนี่ย เนี่ย แต่เห็นดอกเดียวกับสองดอกนี่ค่ะ FC นี่ อุ้ย มันกินได้นะเนี่ย ใช่ไหมนี่ทุกคน นี่ ยายดาว ยายดาว <laughs> Ja, jeg tror, de kan godt spise. นี่ กินได้ค่ะ FC พี่คิดว่ากินได้ เดี๋ยวต้องให้ยายดาวดูคลิปนี้ นี่ ไปเดินดูอีกค่ะ FC พี่ไม่เก็บหรอกนะคะ พี่จะมาดูเห็ดเฉยๆ ค่ะ แต่สรุปแล้วมันมีค่ะทุกคน นี่มันต้องเข้าไปในป่าสนเนี่ยลีน่า Vi skal gå sammen der. มันต้องไปหาในป่านั่นค่ะทุกคน แหม พาคนเห็ดมาไม่ถูกใจค่ะทุกคน ลูกสาวพี่ค่ะ FC นี่ เดี๋ยวพี่จะเข้าไปดู อู้ เห็นรอยเก็บอยู่ค่ะทุกคน แต่มันเป็นรอยขี้หมานี่หว่า โอ้ย มันมีขี้หมาค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูอันนี้ก่อน เอลิน่า เอน่าเข้าไปตรงนี้ก่อนลูก เดี๋ยวพี่จะเข้าไปทางนี้ค่ะ FC นี่ พี่คิดว่ามันมีเห็ดค่ะทุกคน เพราะว่าเมื่อกี้เจอแล้วค่ะ FC เนี่ยที่มันเป็นป่าอย่างเงี้ยมันจะมีเห็ด แต่เราอาจจะมาช้ากว่าเขาก็ได้นะคะ สรุปแล้วคือตรงนี้ไม่มีค่ะทุกคน หรือว่าเขามาเก็บก่อนเราแล้วเราก็ไม่รู้เนาะ นี่เราก็มาบ่ายแล้วนะ แต่ว่าพี่ไม่ได้สนใจเห็ดว่าจะเอาไปกินหรอกค่ะ FC พี่สนใจที่ว่ามันมีเห็ดหรือเปล่าค่ะ นะ พี่จะดูว่ามันมีหรือเปล่าแค่นั้นแหละ นี่เจออีกแล้ว เอลีน่า นี่ แต่ว่ามันแก่แล้วค่ะ FC นี่ นี่ แต่ว่ากินไม่ได้หรอก อันนี้มันตัวน้อยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราต้องเข้าไปนี่อีก เอลีน่า นะ เข้าไปนี่ลูก มา สรุปแล้วก็คือ มันเป็นป่าเห็ดนั่นแหละ แต่ว่ามันไม่มีเห็ด มันมีตรงนั้นหน่อยหนึ่ง ส่วนตรงนี้มันไม่มีเลย หรือว่ามีคนเขาเดินบ่อยมันเลยไม่มีค่ะ FC เขาอาจจะไม่มี นู่นไง เจอแล้ว นี่ค่ะ FC โอ้ย เห็ดนี่พี่คุ้น กินไม่ได้แน่นอนค่ะ เห็ดอันนี้กินไม่ได้ค่ะนี่ทุกคน นี่กินไม่ได้ เราจะหาเห็ด เฮ้ย นี่ค่ะทุกคน เราจะหาเห็ดที่เราคิดว่ามันน่าจะกินได้นะ แต่อันนี้กินไม่ได้หรอก นี่กินไม่ได้หรอกค่ะ เห็ดแบบนี้เนาะ เราต้องหาเห็ดตุ่มๆ ดอกใหญ่ๆ เหมือนเมื่อกี้เนี้ย เหมือนที่ข้างนอกนั่น นี่ค่ะทุกคน เห็ดค่ะ นี่ นี่ อุ้ย อันนี้มันเป็นในนั้น อันนี้มันใช่ นี่ นี่ นี่ค่ะ FC อันนี้ใช่ค่ะ นี่ นี่เห็นไหมคะนี่ อุ้ย ยุงเด้อ อุ้ย หัวใหญ่เบ้อเร่อเลย อุ้ย ยุงกัดแก้ม นี่ค่ะ FC อันนี้กินได้ เนี่ย I kan godt spise den. Hvorhen? นี่ค่ะ ทุกคน ลูกสาวพี่เห็นสีขาวนี่ค่ะ FC นี่ นี่ค่ะ FC นี่เห็ดสีขาว แต่ว่าเห็ดอันนี้มันกินได้ อุ้ย มันมีรอยคนเก็บแล้วนี่ นี่ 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 รอยคนเก็บค่ะ FC นี่เห็นไหม นี่ นี่ นี่ลูกน้อยๆ ค่ะ นี่ FC นี่ นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ กำลังงามๆ เลยค่ะนี่ นี่ อุ้ย มันอยู่ใต้ดินแน่ๆ เลย อยู่ใต้ดินค่ะ FC เราเสียงดังไม่ได้นะ ตรงนี้มันเป็น <laughs> ที่เขาพากันมาเดินเล่นกันนะคะ FC อุ้ย ไมโครโฟนเนาะ อุ้ย สรุปก็คือนี่ค่ะ เห็ด มีคนมาเก็บแล้ว นี่ มันกินได้ค่ะ นี่ นี่ นี่ค่ะ FC ดูเอานะคะ นี่ ช่วยคอมเมนต์พี่หน่อยนะ พี่ก็ไม่รู้จักเห็ดหรอก แต่พี่ก็อยากมาดูเห็ดค่ะ FC เลยชวนลูกสาวมาค่ะ โอ้ย ไอ้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ FC นี่ นี่ นี่ใช่ไหมคะ นี่ FC นี่ นี่ใช่ไหมเนี่ย เนี่ย ใครบ้างช่วยดูพี่หน่อย นี่ค่ะ แต่อันนี้รู้สึกมันแก่แล้วค่ะ FC ไหนลูก นั่น อุ้ย ลูกสาวตาดีจังเลย นี่ค่ะ FC กำลังงามๆ เลยค่ะนี่ นี่ค่ะ กำลังงามๆ เลย อุ้ย มันเป็นป่าเห็ดจริงๆ ด้วยนี่ นี่ โอ้ย นี่ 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 เดี๋ยว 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 เจออีก เจออีก นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคน นี่ นี่ อันนี้กินไม่ได้แน่นอนค่ะ แต่อันเนี้ยกินได้ โอ้โห ดูค่ะ ดูเห็ดค่ะทุกคน นี่ สรุปแล้วนี่ก็คือเห็ดไอ้นั่นค่ะทุกคน นี่ เห็ดผึ้งค่ะนี่ เห็ดผึ้งค่ะ FC เห็ดผึ้ง นี่ ดอกงามๆ เลยค่ะ FC นี่เดี๋ยวลูกสาวเจอตรงนั้นแล้ว ไหนคะ ไหนลีน่า โอ้ย นี่ นี่เห็ดคอยาวค่ะ นี่เห็ดคอยาว อันนี้มันกินไม่ได้หรอกลูก อันนี้เขาไม่ค่อยนั่นกัน อุ้ย ทำไมมันมี ตรงนี้มันเป็น 10 กว่าตัวเลยอะ โอ้ย ว้าย มันแก่หมดแล้วลูก นี่ มันแก่แล้ว นี่ค่ะ FC มันแก่แล้ว เราต้องหาไม้เขี่ยนะ ไม่งั้นเราจับไม่ได้นะ พ่อเขายิ่งห้ามไม่ให้จับเห็ดนะคะ FC นี่ โอ้โห มันแก่หมดแล้วค่ะ ตรงนี้ นี่ นี่ FC นี่ นี่ค่ะ นี่ สรุปตรงนี้มันมีเห็ดค่ะ เดี๋ยวพี่จะพาเพื่อนมาเก็บ เพราะว่าเขาไม่ โอเคค่ะ FC คลิปนี้ก็ยาวแล้วนะคะ พี่ก็เลยขอจบไอ้คลิปแค่นี้นะคะทุกคน นี่อีกดอกหนึ่งค่ะทุกคน นี่ โอ้โห FC ไม่อยากจะเชื่อเลย นี่ เนี่ย เฮ้ย นี่ไง นี่ โอ้โห คนเหยียบเลยนี่ นี่ ไอ้ เต็มไปหมดเลยนี่ นี่ค่ะ ทุกคนนี่ พี่รู้จักแล้วนี่ เพราะว่าไอ้ปรมาจารย์พาไปดูเมื่อวานค่ะ FC นี่ค่ะ อุ้ย กำลังดอกงามๆ เลย ยายดาวเอ้ย นี่ ยายดาว โอเคค่ะ FC คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย นี่ นี่